สวัสดีพี่น้องป้องป่าย จะพามาทำหมกหน่อไม้ อันนี้คือเครื่องที่ต่ายจะเตรียมตำนะคะ มีหอมมีกระเทียมแล้วก็มีพริกนะคะ พริกก็มีทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดนะคะ แล้วก็กระชาย แล้วก็ข้าวเบื่อนะ หอมแดง ตะไคร้นะคะ เรามาตำกันเลย เครื่องเน้นๆทุกคนทำหมกหน่อไม้เมื่อวานซื้อหน่อไม้ถุงมาจากคลองถม ก็เลยอยากกินหมกหน่อไม้หมกหม้อนะทุกคน กินหมกหม้อหน่อไม้ เป็นหวัดยังไม่หายเลย ฝนก็ตกเมื่อเช้า ตกอย่างแรงเลยนี่จ้า ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เรียบร้อยจ้ะ นี่จ้า หน่อไม้เราก็ต้มไว้ หน่อไม้คือเนี่ย อันนี้คือหน่อไม้ถุงที่ซื้อมาแล้วมันน้อยอ่ะ แต่ก็เลยเอาหน่อไม้ที่ไต่มีและมีมาใส่ด้วย <laughs> หน่อไม้สด ก็มาใส่ด้วยนะคะ น้ำยะนาง เรียบร้อยแหละ ใส่ลงไปเลยหมกหน่อไม้นะจ๊ะ นี่จ้า ได้เยอะอยู่ตอนนี้ เอา เอาหน่อไม้สดผสมด้วย แล้วก็คนคนให้มันข้าวเบื่อมันแตกนะทุกคน ไม่งั้นมันจะติดหม้ออย่างที่ตายบอกนั่นแหละ แต่ตำแต่หมกหน่อไม้แต่ไม่ได้ใส่หมูใส่อะไรนะทุกคน แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะ หมกหน่อไม้ใส่หมูแต่ไม่ค่อยชอบตอนพริกในสวน ใส่ลงไป ปลาร้า ดูปลาร้าไต่ซื้อจากตลาดเมื่อวาน อันนี้เราจะใส่ปลาร้าแบบสดๆนะทุกคน อีกนิดนึง หอมมากเลย ปลาร้าสด เห็น เห็นในตลาดเลยซื้อเมื่อวานเนี่ย แล้วก็ นี่ ผงคุณชู <laughs> ขาดไม่ได้นะต้องใส่นะทุกคน แกง มันจะได้นัวๆ <laughs> น้ำปลาร้าเอ้ยน้ำปลานะคะ ใส่สักหน่อย แล้วก็รอ ให้มันสุก อยากกินหมกหน่อไม้ หมกหม้อจ้ะทุกคน หมกหม้อ เห็นไหมแป๊บเดียวนะติดหม้อละ แป๊บเดียวติดหม้อแล้วทุกคน ปรุงรสแค่นี้นะคะทุกคน ง่ายๆ ถ้าไม่พอเราค่อยเติม เราทำให้รสชาติอ่อนๆไปก่อน เพราะว่าถ้าไม่พอเราค่อยเติม เพราะว่าถ้ามันเค็มแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะ เชฟ เชฟกระทะไอ เชฟกระทะหม้อ <laughs> กระทะหม้อ กระทะเตา เตาห้าง <laughs> เตาแก๊สห้างๆ เพิ่งซื้อนะทุกคน แต่มันแตก เพิ่งซื้อไปไม่ ไม่ถึงปีเลย ไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ไปเรื่อยๆ นี่เป็นไงสีสัน น่ากินมาก สูตรนี้ สูตรนี้คือไต่จำมาจากแฟนต่ายนะ แฟนต่ายเขาทำให้ต่ายกินอ่ะ แซ่บมากทุกคน คือต่ายมาบ้านที่ไรเขาต้องทำหมกหน่อไม้ให้ต่ายกินทุกครั้ง นี่ต่ายทำเสร็จต่ายก็จะแบ่งใส่ถุง แล้วก็ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าด้วย ติดหม้อแล้วทุกคน หมกหน่อไม้ต้องให้แห้งนะ ต้องให้น้ำแบบแห้งๆนะ น้ำย่านางแบบเข้มข้นมาก หอมปลาร้า ทำอาหารง่ายๆจ้ะทุกคน ใครๆก็ทำได้นะ อืม จริงมันก็ได้แล้วนะทุกคน นัวแล้ว นัวแล้ว อืม นะ สุกแล้ว รอให้แห้งอีกนิดหนึ่ง เติมผงนัวสักหน่อย จะได้นัวนัว รอให้แห้งนะคะทุกคน ต้องให้แห้งนะ หมก หมกต้องให้แห้ง ถ้าไม่แห้งไม่ ไม่ใช่หมก แกง <laughs> คนก่อน คนไปเรื่อยๆ มีพริกอ่อนๆใส่ไปด้วย จากสวน เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักที่หลัง นี่นะคะ ได้แล้วเราก็ใส่ผักลงไป ผักก็จะมีใบแมงลักกับต้นหอมนะคะ นี่ แต่ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย หอมฟุ้ง แซ่บแล้ว เมื่อกี้ใส่ผงนัวไปหน่อยก็โอเค เป็นอันนัว จบเสร็จสิ้นจ้า ง่ายไหมทุกคน นี่หมกหน่อไม้นะจ๊ะ หมกหม้อจ้า เสร็จสิ้นแล้ว ฝากชมคลิปด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้ะ ทำอาหารง่ายๆค่ะ บางคนเขาชอบหมูก็จะใส่หมู แต่ว่าแต่ไม่ ไม่ใส่นะ แต่ไม่ แต่ไม่ค่อยชอบอะ หมกหน่อไม้ใส่หมู แต่ไม่ แต่ชอบกินธรรมชาติธรรมชาตินี่จ้ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้ะ